รถไฟพานางหายไปกับราง รถไฟ สายตาอะไรเห็นมือโบกไว้ให้การอำลา เสียงล้อรถเคลื่อน เบือนการเลื่อนจังหวะเวลา พารถไฟข้ามไปช้าๆข้ามไปไหน พารถไฟเคลื่อนไปช้าๆ เวลาที่เราจากกัน ไม่รู้ร้องผิดร้องถูกร้องมั่วหมดแล้ว สวัสดีเพื่อนๆครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมนหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ อ่าวันนี้ มาต่อกัน ที่แปลงมัลเบอรี่ของเราเนี่ยนะครับ วันนี้มีหัวข้อหลัก เดี๋ยวพักแป๊บนึงก่อนตรงนี้ร่มหน่อย นั่งที่ร่มก่อนนะเห็นเงาคนหล่อไหมฮะ ว้าแต่งตัวคาวบอยขี่ม้ากับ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  กับกับ วันนี้มีหัวข้อหลักอยู่หัวข้อหนึ่ง นะครับซึ่ง มีพี่ๆน้องๆเนี่ยหลายๆท่านนะครับที่ จะปลูกหม่อน นะครับ และทีนี้ อยากจะได้พันธุ์ต้นหม่อนไปปลูก นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือจะเอาไปปลูก กับพืชชนิดอื่น ข้อนี้ น้าหนวดบอกไว้เลยว่า อันตราย อันตรายนี้หมายความว่าอย่างไร นะครับ คือหม่อนเนี่ยเป็นพืชที่ระบบรากของเขาเนี่ยถ้าเขาลงดินปุ๊บต้นเขาสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ย เขาจะหากินเก่งมาก นะครับ และมีพืชอยู่ชนิดหนึ่งที่น้าหนวดไม่แนะนำให้เพื่อนๆเอาหม่อน ไปปลูก รวมกัน กับพืชชนิดนี้ พืชชนิดที่ว่านั่นก็คือ ทุเรียนอ่า ทุเรียนนะครับ ถ้าปลูกเนี่ยปลูกได้เหมือนกันแต่ต้องให้ห่างกันอย่างน้อยเนี่ยนะครับ น้าหนวดคิดว่านะ อย่างน้อยเนี่ยต้องให้ห่างกันประมาณสัก อ่า แปด ถึงเก้าเมตรเป็นอย่างต่ำ นะครับ เพราะว่า อะไรเพราะว่ารากของหม่อนเนี่ย นะครับเวลาเขา ต้นเขาโตเขาขยายเต็มที่ปุ๊บเนี่ยยิ่งเป็นระบบรากของหม่อนไทยด้วยแล้วก็ นะครับ เป็นรากที่ถือว่า ทำลายล้างได้สูงมาก นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ตอนนี้คิดที่จะปลูกหม่อน นะครับสับหว่างกับทุเรียน นะฮะ อันนี้น้าหนวดบอกได้เลยว่า ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง อันตรายกับทุเรียนของท่าน มากๆนะฮะ ส่วนพืชชนิดอื่นๆนะครับ ถ้าเราปลูกหม่อนเนี่ยเราควรจะปลูก พืชชนิดใดแซมในแปลงหม่อนได้บ้าง นะครับ ให้หนวดแนะนำนะ สามารถจะปลูก ร่วมได้กับพืชล้มลุก เช่น ผักบุ้งผักกวางตุ้งคะน้าปลาเค็มเอ้ยปลาเค็มใครจะมาปลูกปลาเค็ม ผักบุ้งผักคะน้า พริกมะเขือเทศมะเขือพวงอะไรพวกนี้ปลูกได้หมดเลย นะครับ ปลูกได้หมดเลย นะแต่ถ้าเป็นพืชที่ ค่อนข้างที่จะอ่อนแอเหมือนกับทุเรียนเนี่ย ถ้าทุเรียนเนี่ยดูแลรักษายากอยู่แล้วถ้ามาปลูกกับหม่อนอีกเนี่ย เชื่อได้เลยว่านะครับ วันหนึ่ง หม่อนของท่านเนี่ย มันจะงำทุเรียนของท่านด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพืชที่ ปลูกร่วมกับหม่อนได้ ดีที่สุดและได้ผล ดีที่สุด นั่นก็คือพืชล้มลุกนะครับโอเค สำหรับวันนี้ มาแบบสั้นๆห้วนๆง่ายๆสบายๆชิลๆสไตล์น้าหนวด ถ่ายเองกำกับเอง ลงคลิปเอง เพราะอยู่คนเดียว นะอย่าลืมนะครับ ใครที่จะปลูกหม่อนนะครับสามารถจะสอบถามปรึกษานะฮะ โทรศัพท์ติดต่อสอบถามรายละเอียดที่น้าหนวดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม สี่ ไอ ดี ไลน์พร้อมเลยสำหรับเบอร์นี้นะครับ นะแล้ววันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับก่อนจากกันอย่าลืมนะฮะฝากช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปรนโอ้พอดีคนรถเข้ามาส่งปูนเดี๋ยวครับแล้วก็ช่องต่อไปช่องพี่เอเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ซีซีแล้วก็ช่องพี่น้อยนะครับ น้อยทำสวนค่ะ วันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อนมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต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 